สวัสดีครับ พบกับ Guitar KA-PEP นะครับ วันนี้ก็จะมาแนะนำวิธีการจับคอร์ด F นะครับสำหรับมือใหม่ จริงๆในการฝึกกีตาร์นะครับ ไม่ควรจะเป็นคอร์ดเริ่มต้นในการฝึกนะครับแต่ว่าเวลาครับถ้าเราเล่นเพลงบางเพลงเนี่ยที่มันมีคอร์ด F มันก็เลยหลีกเลี่ยงไม่ได้นะครับ ที่ต้องจับคอร์ด F นะครับ รูปแบบการจับนะครับ ผมจะให้ดูรูปแบบการจับแบบจับเต็มๆก่อนนะครับ ก็ตามตารางนี้นะครับ ในวิธีการจับนะครับก็คือการ ใช้ นิ้วชี้นะครับใช้นิ้วชี้ทาบไปที่เฟรตที่1นะครับ แล้วก็ใช้นิ้วกลางนะครับ กดสายที่3นะครับเฟรตที่2นิ้วนางกดสายที่5เฟรตที่3แล้วก็นิ้วก้อยนะครับ กดสายที่4เฟรตที่3นะครับ อันนี้คือรูปแบบ การจับแบบ เต็มนะครับเต็มคอร์ด แต่ว่าสำหรับมือใหม่นะครับ อาจจะยากในการที่จะจับ คอร์ด F แบบทาบ นะครับ เพราะฉะนั้นผมก็เลยจะมาแนะนำในวิธีการจับเบื้องต้นนะครับนะ ยังไม่ต้องทาบนะครับ นะแต่ว่าเราสามารถที่จะฝึก ในรูปแบบที่ใกล้เคียงกับคอร์ด F โดยให้โน้ต ยังเป็นคอร์ด F อยู่นะครับ เวลาเราเล่นตามเพลงหรือว่าเล่นอะไรเนี่ย มันจะได้ยังคงความเป็นคีย์ F อยู่ นะครับ เดี๋ยวมาเริ่มกันเลยนะครับ โดยการจับคอร์ดนะครับ เราจะฝึก ในรูปแบบของคอร์ด F major 7 นะครับรูปแบบการจับก็ตามตารางที่ให้ดูตอนนี้นะครับ นิ้วชี้กดที่สายที่2เฟรตที่1 นิ้วกลางกดที่สายที่3เฟรตที่2 นิ้วนางกดที่สายที่4เฟรตที่3นะครับ อันนี้เป็นคอร์ด F major 7 นะครับ โอเค คราวนี้เรามาฝึกให้ชำนาญนะครับในการจับคอร์ดนะคอร์ด F major 7 นะครับ อาจจะดีสัก 2 คอร์ด นะครับ สลับกันไปมานะครับนะจากคอร์ด C นะครับ แล้วก็มาที่คอร์ด F major 7 พอเราจับคอร์ด F major 7 ได้แล้วเนี่ยนะครับแล้วก็มา advance เพิ่มขึ้นนะครับ advance เพิ่มขึ้นโดยการ กดสายที่ 1 ด้วยนะครับ นะจากเดิมเมื่อกี้นะครับ จากเดิมเมื่อกี้ที่เราจับ คอร์ด F major 7 นะคราวนี้ให้เรามาจับ ให้เราใช้นิ้วชี้นะครับ กดที่ สายที่ 1 ลงไปด้วยนะครับ ในขณะที่นิ้วกลางกับนิ้วนางก็ยังคงตำแหน่งเดิมนะครับ อันนี้จะเริ่มเป็นคอร์ดที่เป็นคอร์ด F เริ่มเต็มแล้ว นะครับ อันนี้เพิ่มมาเป็นระดับความยากมาเป็นระดับ 2 แล้วนะครับ เวลาเราดีดนะครับ ให้เราเช็คโน้ตด้วยว่าแต่ละสายเนี่ยโน้ตแต่ละสายเนี่ยมัน มีความเคลียร์หรือเปล่ามีบอร์ดไหมนะครับ เดี๋ยวมาลองอีกทีนึงเนาะวิธีการจับนะครับ เดี๋ยวดูในตารางนี้นะครับ ในการจับสายที่ 1 สายที่ 2 ด้วย นิ้วชี้ จริงๆมันก็คือ การทาบนั่นแหละนะครับ แต่ว่า มันจะใช้แรงไม่เยอะเหมือนกับทาบแบบเต็มคอ นะครับ เพราะฉะนั้นมือใหม่เวลาฝึกนะครับ แนะนำให้ฝึก ทีละ step นะครับนะอย่าข้าม step นะครับเขาเรียกว่าถ้าเรามีความมุ่งมั่นจริงๆอะนะครับ ถ้าเรามุ่งมั่นจริงๆเราทำได้นะครับ แต่ผมเชื่อว่าอาจจะมีหลายคนเนาะนะครับ มาเจอคอร์ดทาบคอร์ดเดียวคอร์ด F คอร์ดเดียวแล้วก็จบเลยไปต่อยากนะครับ บางครั้งอาจจะหยุดเล่นเลยก็ได้นะครับ โอเคครับ ในวิธีการจับคอร์ด F แบบทาบ2สายนะครับ สายที่1นะครับ สายที่ 1 สายที่2นะครับ อยู่ในเฟรตที่1นะครับ โดยใช้นิ้วชี้กดลงไปนะครับ แล้วก็ สายที่3นะครับ ใช้นิ้วกลาง กดลงไปในเฟรตที่2นะครับ ส่วนนิ้วนางกับนิ้วก้อยก็กดสายที่ 5 แล้วก็สายที่4นะครับในเฟรตที่3นะครับ แล้วก็ลองเช็คโน้ตดูนะว่ามีความเคลียร์ไหมนะครับ เวลาเราเล่นนะครับ ให้เราเล่นในสายที่เราจับ นะครับ สายที่ 6 ไม่ต้องไปแตะมันนะ เพราะว่า มันเป็นโน้ตที่เกินนะครับ ไม่ตรงกับคอร์ด F นะครับทำให้มันกลายเป็นว่าคอร์ดเนี่ยเสียงมันเพี้ยนนะครับ ฉะนั้นเวลาเราเล่นเราก็เล่นแค่สายที่เราจับนะครับ ในการจับนะครับ ในการทาบเนี่ยไม่ว่าจะเป็นทาบเต็มหรือว่าทาบ แค่ไม่กี่เส้น นะครับ หรือทาบ2เส้นนะครับ เทคนิคนะครับ ให้เรา กด ในบริเวณใกล้กับ ใช้คำว่าแกนเฟรตแล้วกันนะครับนะใกล้กับเฟรตนะครับ ก็คือตัวแท่งตัวนี้ นะเราอย่าห่างนะครับนะถ้าห่างปุ๊บเนี่ยมันจะทำให้เราเนี่ยต้องออกแรงเยอะมากขึ้น นะครับ ถ้าจะทำให้ง่ายขึ้นเนาะก็กด ให้มาอยู่ในแนวตรงนี้ นะครับนี่พยายามฝึกให้ชำนาญเนาะนะครับ เราอาจจะเปลี่ยนจากคอร์ด C ไป F แล้วเปลี่ยนจาก F ไป A minor นะครับ F ไป A minor หรือ F ไป E minor ก็ได้นะครับ พยายามอย่าย้ำอยู่คอร์ดเดียวนะครับ ย้ำอยู่คอร์ดเดียวในการกดคอร์ดไม่ว่าจะคอร์ดอะไรก็ตาม ถ้าเรากดซ้ำๆนานๆนะครับ โดยเฉพาะที่เป็นคอร์ด F พวกคอร์ดทาบนะครับ ที่ต้องใช้แรงข้อมือเยอะเนี่ย มันจะทำให้เราเมื่อยนะครับ เมื่อยมือฉะนั้นพยายามเปลี่ยนไปด้วยนะครับจากคอร์ด F มาเป็นคอร์ด G นะครับ จากคอร์ด F มาเป็นคอร์ด C หรือคอร์ด F มาเป็นคอร์ด A minor ก็ได้นะครับพยายามจับเนาะ นะคราวนี้พอเราเริ่มฝึกมาสักระยะหนึ่งแล้วเนี่ย นะครับ นิ้วเราจะคุ้นชินกับการจับคอร์ดทาบ2เส้นมากขึ้นนะครับ ต่อไปนะครับการจับคอร์ด F แบบเต็มคอร์ดนะครับนะก็คือการทาบ ตั้งแต่สาย 6 จนถึงสาย 1 นะครับก็คือคอร์ดที่จับแบบนี้เนาะ นะครับคราวนี้มันมีอยู่เทคนิคหนึ่งนะครับในการจับนะให้ เราสามารถจับได้ง่ายมากขึ้นนะครับ นะบางอย่างคนใหม่ๆที่จับเนี่ยอาจจะมีปัญหาว่าจับทาบยิ่งคอร์ดทาบยิ่งจับยิ่งบอดนะครับมันจะมีเทคนิคง่ายๆอยู่นะครับก็คือ ใช้นิ้วนะครับเวลาทาบนะครับให้ทาบอยู่ตรง ใกล้กับตัวเฟรตนะครับ ใกล้กับแกนเฟรตตรงนี้นะครับนะตรงนี้ นะตรงนี้จะเป็นก้านเฟรตนะครับ ตรงนี้จะเป็นก้านเฟรตนะครับ นะเวลาเราจับเราก็จับใกล้ๆนะครับ ไม่ใช่ว่ากดไปแบบนี้เนาะนะครับให้มันมีช่อง เนาะ ถ้าเรายิ่งอยู่ห่างจากเฟรตนี้มากเท่าไหร่นะครับ แรงที่เราจับมันจะต้องใช้แรงมากขึ้น นะครับนะถ้าจับมาตรงนี้ใกล้ๆกับแกนเฟรตแรงที่ใช้ในการกดมันก็จะได้น้อยลงนะครับเราจะได้ไม่ต้องออกแรงมากขึ้นนะครับ นะแต่ทั้งนี้ทั้งนั้นนะครับนิ้วเราก็ต้องมีกำลังมากในระดับหนึ่งในการฝึกมาก่อนนะครับไม่ใช่ว่ามาปุ๊บแล้วมาจับคอร์ด F จับยังไงก็บอดนะครับนะให้เราไปทีละ step เนาะนะครับ ประมาณนี้เนาะนะครับก็ขอบคุณนะครับที่รับชมนะครับจนจบคลิปนะครับถ้าใครมีข้อสงสัยนะครับนะหรืออยากสอบถามเข้ามาก็สามารถที่จะคอมเมนต์ใต้คลิปมาได้เลยนะครับหรือว่าถ้าใครอยากจะให้ทำคลิป อะไรที่เกี่ยวกับกีตาร์นะครับ ที่เกี่ยวกับกีตาร์นะครับไม่ว่าจะเป็นคลิปสอนหรือว่าเทคนิคอะไรที่ผมพอจะแนะนำได้นะครับก็สามารถที่จะ คอมเมนต์มาแนะนำได้นะครับ อย่าลืมกด Subscribe นะครับกดติดตามนะครับท่านจะได้พลาดในคลิปใหม่ๆที่ผมอัปเดตนะครับในเทคนิคดีๆนะครับสำหรับกีตาร์มือใหม่ นะครับก็ขอบคุณที่รับชมนะครับขอบคุณครับ